โอ้โหอันนี้เลี้ยงอะไรทำไมมันเยอะจังอะ โอ้โห
โค้ชเต้พาน้องลุยไม่เคยถอย ซ้อมกันหนักไม่ยอมให้ใครคอย ลูกทีมรวมใจเล่นให้สุดหัวใจ
โค้ชสวัสดีครับ
ไง
สวัสดีครับ
มา
สวัสดีครับ
ที่ไม่บอกสาเหตุเลยว่าทำไม เวลาพี่ยังไม่ถึง6ทำไมพี่ไม่เลี้ยงต่อ พี่โกหกมันดิ
<laughs>
เอ็ม
ลูกกลมๆที่วิ่งกลางสนามพลังใจเรารวมเป็นหนึ่ง
กูก็เจอ
ฟังเสียงกองเชียร์
สวัสดีครับชื่อจริงชื่อนัทธิดา
จะไม่มีวันยอม
ฟอสเดี๋ยวกูเล่าอะไรให้ฟังคืนเนี้ย กูเห็นมันเดินขึ้นทางนั้นอะ ฟอส
ศึกไหนก็ไม่หวั่นไหว
ไม่ยุ่งแฟนก็ทำไมเนี่ย
สวัสดีครับไอ้ไม่น่าจะชัดอะ
สิงจะต้องยกกับยอม
นี้ลา
พวกเราจะสู้จนหมดลมหายใจ
นี่ละ
ซ้อมไม่ไหว
เพื่อบ้านแพ้วที่เรารักใน
เขาบ้าแล้วจริง
เรา
ไม่
สิงสิงสิงบ้านแพ้วสิงสิงสิงบ้านแพ้ว
โอ้
สิงสิงสิงบ้านแพ้วหนึ่งเดียวในหัวใจ
บอลมาบอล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  ต่อไปล็อกบอลด้วยข้อเท้าด้านใน เดมอนเล่นให้จบเร็วๆ โอเค เหมือนเดิมเหมือนเดิม ตรง marker สีฟ้าถอย first touch อึ๊บข้อเท้าด้านในข้อเท้าด้านใน อึ๊บ โอ้ย
แล้วจับบอลไปตรง
บอล
ไม่ได้
<laughs>
เอ้ยไม่ใช่อะไร
สั้นเยอะสงสัยต้องมีกิมโบ กิมโบเข้าได้นะครับ
ทางไหนเท้าไหนฝั่งเนี้ย
เมื่อกี้พี่เต้บอกเขาไหนด้านนอกมาทางเขาเท้าด้านใน
ขวาได้ไง
เออพี่เต้
พี่
เท้าขวา
ทำได้
เท้าไหน
กูจะหลุดอ่ะ
เมื่อกี้พี่ให้ทำข้อเท้าด้านนอกมาทำข้อเท้าด้านในแต่ทีนี้
บอลมึงเดินทำไม
ให้เลี้ยงบอลไม่ให้เดินจงกรม
ให้ทำข้อเท้าด้านใน
<laughs>
เอาใหม่เอาใหม่แก้ตัวขอแก้ตัว
เมื่อกี้พี่เต้บอกทำด้านนอกไอ้ห่าทำด้านใน เดี๋ยวทำด้านในแต่ทำด้านนอกอะไรวะ ไอ้บอลไม่รู้ล่วงหน้า รู้ล่วงหน้าว่าทำอะไร
เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ โอ้ มองไม่เห็นอะสิ
มองไม่เห็นหน้าจอมืด
อะไรเลยกูไว้เลยได้ตาไป โอ้ยเจอมันบอกกับพวกเราสั้น
เออชุดนู้นน่ะเบาๆหน่อยไม่มีสมาธิ
โบไปแล้วคนนั้นน่ะนะ
อนุญาตให้ย้อมผมไปได้นะวันนั้น
แล้วใส่ไปเขาไม่รู้เรื่องเข้าตอนไหน
ย้อนกลับ
เข้าใจป่ะย้อมสีอะไร
เดินเราไปแทงดิ
ขาว
มันจำต้องไปเรียน
เฮ้ยเฮ้ยด้านในด้านในทำไมเป็นด้านนอกอะ ด้านในไม่ใช่เหรอ ด้านนอกหรือด้านใน เป็นยังไงคนไม่ตั้งใจซ้อมแล้วมันจะเป็นไง อ๋อจะเป็นแบบนั้น คนไม่ตั้งใจซ้อมมันจะเป็นแบบนั้นแล้วมันเป็นไงนะการซ้อมจะเป็นไง การซ้อมมันจะเป็นไม่ดีการซ้อมจะไม่มีประสิทธิภาพใช่ไหม <laughs>
นั่นอะ
นั่นน่ะไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะ หุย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 
ลายนัดอะ
ไปที่เหลือถอยมาที่
ตามมึงอะนัด กู
เฮ้ยบอลมามึงซื้อวะ
เพื่อนกินน้ำได้ยัง
ยังเมื่อกี้ว่าจะไม่ให้กินน้ำ ไม่มีแดดเลย ไม่มีแดดเลยอยู่อ่ะ ไม่หรอโอเค ต่อไปพาสบอล ระยะไกลขึ้นโอเคไหมครับ พาสบอลเสร็จวิ่งตามขึ้นมาโปโลตามขึ้นมาบอลหน่อย ถอยเปิดลำตัวรับบอลปึ๊บยืน โอเคฝั่งขวาก่อนนะ ฝั่งขวาก่อน ฝั่งขวาข้างเดียวก่อน อ๋อฝั่งขวา
เฮ้ยดูเขาทำดิ
อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงเฉลิมทำให้น้องดูหน่อย ตัวอย่างอีกหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งรอบ
เฮ้ยเด็กๆเฮ้ย
ดูตัวอย่าง บ้าไป ไม่ไหนวะ โปโลตามไปเร็วๆ โอเค ฝั่งขวาอย่างเดียวนะ
ฝั่งขวาอย่างเดียว
เฮ้ยโปโลตามเร็วให้แล้ววิ่งตามมา support
ให้เราวิ่งตามไป support ซีมอนกล้องส่วนตัวไป เรียบร้อย นิวดีกว่า กล้องส่วนตัว
กล้องส่วนตัว ซื้อมาในราคา 18,000
<laughs> กล้องส่วนตัวครับ
ตัวแต่เต้นไม่รับบอล
ทำไมถึงหมายเลข22
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ย
ซีมอนไม่ได้ยิงสักลูกเลยที่วันทาปะโถสาถ่ายแล้วถ่ายอีก
ไม่ได้ลงด้วย
ไป ไม่วิ่งแล้วเหรอ เอาไปต่อไปต่อไปต่อ
กูจะตัว
เอานี่บังส่วนตัวครับ ที่บังส่วนตัว
เดี๋ยว เอ๊ะ หมอ ไปรับดิ
ไปรับบอลดิ <laughs> มัวแต่มาดูช่างภาพ ก็จีไปแทนดิไปแทนโต๊ะดิ
เหี้ยอะไรวะ
เอามา เอาไป support เพื่อนเร็วนโมเร็ว เอาคืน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  ไปรับบอลทางนู้นเปิดลำตัวรับบอล ไปเร็ว เดี๋ยวคนดูก็บอกไปเล่นเกมดีกว่าเหมือนเดิม
เย้ แล้วมาดูกูแล้ว
เอายังไงตาใครออโต้ดีกว่างั้นนะเอา ช้าจัด มั่วชิบเป่งเลย ออโต้ไป support เพื่อน ไป support เพื่อนเร็วเพื่อนเล่นไม่ดีแล้ว support เพื่อนปึ๊บขึ้นไปไปเปิดลำตัวรับบอล เพื่อนส่งมาแล้ว ส่งขึ้นไป ชืบโอเค นี่ มาแล้ว ส่งบอลแล้วไป support เพื่อนอืด เปิดลำตัวรับบอล ไป หมุนไม่ทันหมุนไม่ทันทีละคนทีละคน <laughs> มาโชว์เลยนะครับ
มาโชว์การจ่ายบอลมาคันเทสกับบอลครับ
อ๋อโชว์ว่าเพื่อนไปเก็บบอลไกล
ใช่ครับคือเพื่อนมาเก็บบอลไกลแล้วผมก็นั่งรอไปก่อนครับรอ ดูครับมาดูกันครับว่าเพื่อนเราได้ไหม
เป็นไงเอาหัวโม
ครับการจ่ายครับการจ่ายสไลด์
จ่ายบอลแล้วไป support เพื่อนครับเอายังเล่นอยู่นะยังเล่นอยู่ยังเล่นอยู่ยังเล่นอยู่
ยังไม่ใช่ตาผม ยังเป็นตาเขาครับ
นะครับเปิดลำตัวรับบอลแล้วส่งมาครับ
นี่ครับ
ไป
แค่นี้ครับ
ซ้ายเอาแล้วซ้ายนรก
เจี๊ยบ สายอปี
นะครับต้นกำเนิดของซ้ายบัดซบ
สายบัสซบ อะไร บอยตา
เฮ้ยสงสัยต้องมีกิมโบจริงๆอ่ะ กิมโบเข้าได้นะครับ <laughs> สั่นจัด อ้าวทำไมสองคนนี้ถอดเสื้อแล้ว อ๋อนึกว่าจะต้องไม่ได้มีปัญหาเรื่องเสื้อออกนอกกางเกง เอาแล้วทำไม่ถูกไม่ให้พัก นโมออโต้ส่งให้นโมครับนโมจับบอลโอ้โห ออโต้ส่งบอลมาอ้าวนโมจับบอลโอ้ส่งคืนออโต้ไปนะครับออโต้ส่งกลับมาที่นโมนโมจับบอลหาย นี่พลิกบอลแล้ว สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
โอเคต่อไปเราจะรับบอล ในกรอบ เห็น marker ตรงกลางไหม ครับ marker ตรงกลาง ตรงนี้ marker ที่สองนะ ของกลุ่มตัวเองเห็นเปล่าเส้นนี้
สีเขียว
โอเคเราจะ turn บอลในกรอบ เห็นไหม ส่งบอลไปให้เพื่อน แล้ววิ่งตามมาพอถึงตรงกลางบอลปึ๊บ ให้ โอเคแล้วก็ไปแทนแค่นี้
กี่รอบ
โอ้โหเสียงนกหวีดเสียง ฝั่งเดียวใช่ไหม ถามทั้งสองเท้า เห็นไหม สลับกันสลับกัน
สิงบ้านแพ้วใจไม่แพ้ใคร สิงบ้านแพ้วลุยเข้าไปให้ไว มีโค้ชเต้คอยฝึกซ้อมทุกวัน เขี้ยวแข็งหนักหนาไม่มีวันหยุดพัก ใส่กฎระเบียบทีละนิดทีละน้อย เพื่อสร้างนักสู้ที่พร้อมจะคอยลุย เลี้ยงส่งโอ่งยิงแม่นยับทุกช็อต ไม่มีพลาดสักนิดรวมพลังใจสู้ด้วยไฟชัยชนะ คือเป้าหมายเราทุกคน สิ่งบ้านแท้สู้ไม่ถอย สิ่งบ้านแท้คือหัวใจ รวมใจไว้ในทีมสิ่งบ้านแพ้วไม่หวั่นลุยทุกนัดเพื่อฝันพุ่งสู่แชมป์เท่านั้น น้องโชเต้คอยฝึกซ้อมทุกวัน เขี้ยวแข็งหนักหนาไม่มีวันหยุดพัก ใส่กฎระเบียบทีละนิดทีละน้อย เพื่อสร้างนักสู้ที่พร้อมจะคอยลุย เลี้ยงส่งโหงยิงแม่นยับทุกช็อต ไม่มีพลาดสักนิดรวมพลังใจสู้ด้วยไฟ เลี้ยงส่งโหงยิงแม่นยับทุกช็อต ไม่มีพลาดสักนิดรวมพลังใจสู้ด้วยลุยเลือชนะคือเป้าหมายเราทุกคน สิ่งบ้านแท้สู้ไม่ถอย สิ่งบ้านแท้คือหัวใจ
ครูวองบอลเมื่อวาน เนี่ยเอามาใช้ในนี้ได้หมดเลยมีอะไรบ้าง มี
ใครจะไปรู้ล่ะจริง
อะไรบ้าง ท่าเมื่อกี้นี้หนึ่งท่าใช่ไหมมีท่าที่สองอะไรอีกข้อเท้าด้านใน
แต่
ข้อเท้าด้านใน มีอะไรอีก เกี่ยวบอล เกี่ยวบอลใช่ไหม มีอะไรอีก
ขอเท้าด้านนอก
มีอะไรอีกนะข้อเท้าด้านนอก ใช่ไหม เราพยายามดีไซน์ให้มันได้ครบทุกๆท่าแต่จะได้ประโยชน์
เอาท่าไหนก็ได้ปะ
สองนาทีสองนาที พยายามให้มันได้ครบ
<laughs>
กูตรงนี้อย่างนี้นะ
เทรนโหด
ไงบอลเขามึงจะแรงมากดิกินไม่ทัน
เออ วันนี้ไอ้ซีเล้งไปไหนเนี่ย
โอ้ย จับบอล จับบอลแบบ ดีที่ท้อยเลยจับ
เอาแล้ว โอ้โหโต
โอ้โต้
โต้
อย่าลืมไอ้เหี้ย
อันนี้เป็นการส่งบอลที่ผิดวิธีนะครับ เพื่อนๆอย่าไปทำตาม
ไอ้ก้อยมันไม่ใช่ฟันโค้ง
มัน เตะเบี้ยว อย่าไปทำตามนะ
หนูไม่ได้เออไอ้ต้นไม่ทำ
3 โต
หนูไม่ได้ปัญญาอ่อนด้วย
3ที่โตเก็บ marker ให้หมด ชุดนี้ จะดู ถ้าทำไม่ถูกไม่ต้องพักกินน้ำกลับไปทำใหม่
ชุดหนูด้วยใช่ไหมเก็บ marker พี่เต้พี่เต้ชุดหนูเก็บ marker ด้วยใช่ไหม
เก็บหมดเลย แล้วไปพักกินน้ำ
บอลมาไม่
ชุดนี้ทำให้ครบทุกคนถ้าทำไม่ถูกโดน
ก็จิมเมื่อวานมันไม่มาใช้หน้าเดิม
ท่าไหนก็ได้
ก็จิมนู่น
อย่าไปโดน น้อง
โม ไป โม นี่ครบทุกคนแล้ว
รอบที่หนึ่ง เฮ้ยอย่าไปฟังน้องเร็ว
กี่รอบอ่ะ
ทำช้าก็ไม่ได้กินน้ำ
รอบที่สอง เก็บ marker ด้วย นะโม เนี่ยรอบ
เอาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ได้พักกินน้ำนะ
นี่รอบที่สอง อะไรเนี่ยรอบที่สาม โอ้ใช่ถูกต้องรอบที่สามคนลงรอบนี้ด้วย
เอาเร็วเร็วเร็วไปไหนต่อ
เฮ้ยมึงเตะบอลหรือมึงเด็กเส้นนี้แม่งเดินเนี่ย
เออนโมเร็ว
เดินดีกว่ามึงไม่นั่นนี่
นโมรอบสุดท้ายเร็ว กลับที่ตัวเองเร็ว รอบสุดท้าย
แฟนคลับที่รักขอบคุณที่คอยติดตามสนับสนุนช่อง Godji Family ไม่เคยห่างทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ทุก subscribe เป็นพลังใจสำคัญ